สวัสดีกลับมาพบกับ Apex Motion วันนี้ เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดยนตรกรรมแห่งยุคใหม่ อย่าง Ford Mustang ปี สองพันยี่สิบหก รถ ที่ไม่เพียงแต่สืบทอดตำนานของมัสเซิลคาร์อเมริกันเท่านั้น แต่ยังได้ถูกยกระดับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ ทั้งในด้านสมรรถนะความหรูหราเทคโนโลยี และดีไซน์ที่ดึงดูดทุกสายตา เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Mustang สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดัน และล้ำสมัยมากขึ้นด้านหน้ามีช่องกระจังดีไซน์ใหม่ที่กว้างและเตี้ยลง ให้ความรู้สึกก้าวร้าว ยิ่งกว่าเดิมไฟหน้าเลดแบบเรียวเฉียบสะกดทุกสายตาเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้โค้งไหลลื่นจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างลงตัวด้านข้างเผยให้เห็นซุ้มล้อที่บึกบึน และสัดส่วนที่ดูทรงพลังส่วนด้านท้าย โดดเด่นด้วยไฟท้ายสามแถบอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mustang พร้อมดิฟฟูเซอร์ขนาดใหญ่และท่อไอเสียคู่ที่ส่งเสียงคำรามอย่างเร้าใจฟอร์ดทำได้ยอดเยี่ยมในการผสมผสาน ดี เอ็น เอ ดั้งเดิมของ Mustang เข้ากับความทันสมัยอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารนั้นเรียกได้ว่าก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ทั้งในด้านคุณภาพและเทคโนโลยี สิ่งแรกที่เห็นคือหน้าจอดิจิทัลโค้งขนาดใหญ่ที่รวมทั้งมาตรวัด และระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ในแผงเดียวกันห้องโดยสารออกแบบให้เน้น ผู้ขับเป็นศูนย์กลางวัสดุภายในเลือกใช้หนังคุณภาพสูงคาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียมขัดมันเพิ่มแสงไฟ ambient light รอบ ห้องโดยสารสร้างบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืนเบาะนั่งทรงสปอร์ต แต่ยังให้ความสบายมาพร้อมระบบปรับอุณหภูมิ และระบายอากาศพวงมาลัยท้ายตัดให้ความรู้สึกสปอร์ตเต็มมือระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ อีกทั้งยังมีระบบเสียง Bang Olufsen คุณภาพสูง ที่มอบเสียงคมชัดสมจริง พูดถึงเรื่องพละกำลังกันบ้างใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตร ไคโอที ที่ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อย แรงม้า และแรงบิดกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ปอนด์ฟุต จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดสำหรับสายคลาสสิก หรือเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดสำหรับผู้ที่ต้องการความเร็ว และประสิทธิภาพสูงสุดอัตราเร่ง ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงทำได้ภายในไม่ถึง สี่ วินาทีความเร็วสูงสุดแต่ระดับ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าแรงสะใจสมชื่อ Mustang ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นมาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบปรับได้ และดิฟเฟอเรนเชียลไฟฟ้าแบบ Limited Slip ช่วยให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ โดยไม่เสียความนุ่มนวลโหมดการขับขี่มีให้เลือกทั้ง Normal Sport Track และโหมดปรับแต่งเองสามารถเปลี่ยนการตอบสนองของคันเร่งน้ำหนักพวงมาลัย และเสียงท่อได้ทันที แม้จะเป็นรถแรงแต่ Ford ก็ยังคำนึงถึงความประหยัดด้วยระบบตัดการทำงานของกระบอกสูบอัตโนมัติ เมื่อไม่จำเป็นพร้อมปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ให้ดีขึ้นด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ในส่วนของราคา Mustang สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สาม หมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่น EcoBoost และสูงสุดราว หกหมื่น ดอลลาร์สำหรับรุ่น จี ที ที่มาพร้อมอุปกรณ์ และสมรรถนะเต็มขั้นเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามากในตลาดรถสปอร์ตระดับเดียวกัน โดยสรุปแล้ว Ford Mustang สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือประสบการณ์ใหม่ของการขับขี่มันคือการรวมพลังระหว่างความดิบของมัสเซิลคาร์และความหรูหราของรถสปอร์ตยุคใหม่สำหรับใครที่หลงใหลในพละกำลัง และสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร Mustang คันนี้คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมครับ